นักรีวิวทั้งประเทศการันตีสู่ฮกให้ว่านี่คืออีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มาแรงมากๆสำหรับชะนีดำมาครับ ได้เวลาชิมชะนีดำ ได้เวลาชิมชะนีดำ เดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติปีนี้ชะนีดำ ทุเรียน rare item จากบูรพาพันไม้ของเฮียแป๊วจะเป็นยังไง ที่สำคัญสีแบบสวยมาก จุดเด่นของชะนีดำคืออะไรครับ ผมเคยทานมาปีที่แล้ว เมื่อได้ไปที่ต้นของชะนีดำมีความรู้สึกว่าชะนีดำเป็นทุเรียนที่สีสวย เมล็ดลีบ และที่สำคัญคือมีความมันหอมหวานอย่างลงตัวอีกหนึ่งสุดยอดของทุเรียนโบราณหาทานยากนะครับ อีกตัวหนึ่งดูเมล็ดดินี่ทั้งหมดเนี่ยนะทั้งมือผมเนี่ยนะมีเมล็ดอยู่แค่เม็ดเดียวเท่านั้นมาชิมกันสิว่าเป็นยังไง ไม่ผิดจากที่คิดไว้ หอม มัน หวาน ละมุนสำหรับชะนีดำนะครับ อร่อยจริง ไม่แปลกใจหรอกที่ทำไมสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นที่หารับประทานของคนที่รักทุเรียนทั้งประเทศสำหรับชะนีดำของเฮียแป๊วบูรพาพันไม้ท่าใหม่นะเพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง